เปิดใหม่แบบเพิ่งเปิดเมื่อ1 ธันวานี้เองอะทุกคน แล้วเราก็
เคยมาหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ
โอ้ ตอนไปนี่วิววิวนิดนึงตอนขึ้น
ครั้งแรก เหรอคะแสดงว่าหนูต้องเกาะเอาไว้ใช่ไหมเนี่ย
ครับเสียวเสียวเสียว <laughs> มันจะมีเสียวเสียวบ้างนิดนึง
เสียวๆว่างนิดนึง
ครับผม
ประตูนี่ปิดแน่นแล้วเนาะ
ครับผม
คือตั๋วอันนี้
ครับผมเดี๋ยว
ใช้ได้ทั้งวัน
ครับ
90 บาท
ตั๋วนั้นคือให้ผมแล้วก็เดี๋ยวพอจะขึ้นอ่ะ ไปแจ้งเขา
อ่า
ที่ตรงเราซื้อตั๋วครับ แล้วก็จะขึ้นได้
แล้วเราก็ถึงจังหวัดภูเก็ตกันนะคะ คืนนี้ปอมาพักที่สิเหน่นะคะ ภูเก็ตนั่นเองเนาะ ซึ่งห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะคะ มา อันนี้ก็จะเป็นโซน living room นะคะ มีอาหารให้เราเครื่องดื่มเนาะ แล้วก็ขนมให้ทานนะคะ คือทานฟรีทั้งหมด เขารวมในราคาที่เราจ่ายไปหมดแล้วนะคะทุกคน มา แล้วก็อันนี้ บอกเลยว่าห้องเนี้ยแอบงง เพราะว่ามันมีแบบจุดทัชสกรีน อุ๊ย ดับ <laughs> ไม่ใช่สิ นี่ คือแบบเดี๋ยวก็ดับเอง เดี๋ยวก็เปิด เขาบอกว่าห้องนี้ไม่ต้องเสียบการ์ดนะคะ เพราะว่าเขามีเซ็นเซอร์ เขาจะรับรู้ได้ว่ามีคนอยู่ในห้องนะคะ ห้องกว้างมาก เหมาะสำหรับการมาพักหลายๆคน <laughs> ได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปชมวิวกันข้างนอกนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นโซนห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอ่าง แล้วก็มาถึงโซนห้องนอนของเรา ทึน อันนี้ก็ทดสอบความเตียงนุ่ม นุ่มแน่นได้อยู่นะคะ คืนนี้เราคงจะนอนหลับฝันดีจากที่เมื่อคืนไม่ได้นอน <laughs> โอ๊ย เดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้เช้าดีกว่าเนาะ ตอนนี้จะไปกินข้าวก่อนนะคะ จึง เช้านี้ที่ สิเหน่ ภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วก็ ค่อยไปทำภารกิจอย่างอื่นกันต่อ และเราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันที่ห้องอาหารของเขา ที่สิเหน่เนี่ย เวลาแบบ เขาจะเรียกรถเขาจะไม่ได้ใช้โทรนะทุกคน คือในห้องเหมือนไม่มีโทรศัพท์ด้วยมั้ง เขาจะใช้โดยการแบบแอปพลิเคชันของเขานะคะ เฉพาะที่นี่เลย ให้เรากดเรียกว่าเราจะให้เขาพาเราไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าต้องการอะไรก็สามารถทักแชทเขาไปได้เลย คือ เป็นอะไรที่ทันสมัยมากๆ แต่ตอนนี้ก็อากาศเริ่มร้อนมากแล้ว ไม่ได้เข้ากันเลย <laughs> เฮ้ย ดีดี เมื่อคืนคือหลับสบายมากทุกคน เตียงที่นี่แบบ ดูดวิญญาณนุ่มนิ่ม หรือว่าเมื่อวานเราไม่ได้นอนเราก็เลยรู้สึกว่าหลับดี เขาใกล้มาแล้ว เดี๋ยวเราลงไปรอข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องอาหารนะคะ 3 นาทีนะ <laughs>
แต่ไอ ความลับความสวยเนี่ยจะเป็น
และตรงนี้นะคะก็เป็นห้องอาหารของเขาเนาะที่จะทานได้ทั้งอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นเลยนะคะ วันนี้เราทานเป็นแบบคือตอนนี้เขายังเปิดไม่เต็มรูปแบบเนื่องจากเขายังแบบใหม่มากๆเนาะเราก็เลยทานอาหารแบบอาราคาร์ทเขาก็จะจดเมนูไปแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาเปิดเต็มรูปแบบเราก็จะเป็น เหมือนบุฟเฟ่ต์ เสียดายเนาะ <laughs> และอาหารก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ เราขอ <laughs> เริ่มกันที่ขนมปังก่อนเลย เพราะว่าเขาทำมาให้แบบร้อนๆเลยนะทุกคน แล้วก็ หอมมากอ่ะ อันนี้เราสั่งเป็นเนยกับนิวเทลล่านะคะ ขอจัดด้วยของหวานก่อนเลย <laughs> และนี้นะคะก็เป็นโซน living room นะคะของห้องที่เราพักนั่นเองนะ พอมองออกไปเนี่ยห้องนอกก็จะเป็นวิวทะเลอันสวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างนอกด้วย เดี๋ยวเราออกไปเยี่ยมชมข้างนอกกันดีกว่า เยี่ยมชมเลยนะ <laughs> เราออกมาชมข้างนอกกันดีกว่า นี่ เทน คือวิวดีมากบอกเลยเมื่อเช้าคือตื่นมาตอนเช้าใช่ไหมพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ส่องมาแบบโอ้โหแสงงามมากแนะนำว่าให้ทุกคนตื่นมาถ่ายรูปตอนประมาณ 7-8 โมงเช้านะคะคือแสงกำลังดีไม่ร้อนมากแต่ถ้าหลังจากนั้นแล้วคือเริ่มร้อนแล้วนะ และตอนนี้ก็คือร้อนมากๆนะคะทุกคน และตอนกลางคืนนะคะแบบเราก็ออกมานั่งชิลตรงนี้เนาะแล้วก็มองออกไปคือเป็นแบบไม่เห็นวิวทะเลแต่เห็นดาวที่ชัดเจนมากสวยมากทุกคนแล้วก็ฟังเสียงคลื่นอะไรเงี้ยลมแรงๆเงี้ยคือทีแรกก็คิดว่าน่าจะร้อนนะแต่แบบไม่ร้อนเลยนะคะทุกคนชิลมากๆเนาะแล้วถ้าสมมุติว่าใครอยากตามปอมาพักนะคะก็สามารถมาได้นะหรือใครมาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยก็ปักหมุดมาพักที่นี่ได้เลยนะคะที่สิเหน่ ภูเก็ตเนาะเขาเปิดใหม่แบบเพิ่งเปิดเมื่อ1 ธันวานี้เองอะทุกคนส่วนห้องนี้นะคะราคาก็อยู่ที่ 13,000 กว่าบาทนี่แหละจำไม่ได้แล้วเพราะว่าเราจองมาในแบบว่าราคาที่ถูกมากนะคะทุกคนโชคดี <laughs> เนื่องจากเป็นแบบช่วงเปิดใหม่เนาะเขาก็เลยอัปเกรดห้องให้เราไปก็เลยดีมากๆใครสนใจก็สามารถตามปอมาได้นะคะ ดีมากจริงๆ อยากนั่งตรงนี้แต่นั่งไม่ได้นะร้อนมาก <laughs> คือถ้าช่วงเช้าอ่ะก็คือจะเย็นนะคะทุกคนแบบวิวกำลังดีแบบอากาศกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยู่ห้องตรงพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเพราะฉะนั้นมันก็จะได้แดดแบบแสงสวยๆอะไรอย่างเงี้ยตอนประมาณ 7-8 โมงเช้าพอหลังจากนั้นก็คือร้อนมากอย่างเช่นตอนนี้ก็คือเที่ยงตรงเป้งร้อนที่สุด หลังไหม้แล้วจ้า <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคือบางห้องเนี่ยเขาก็จะมีอ่างอยู่ข้างนอกนะคะบางห้องเขาก็จะมีอ่างอยู่ข้างใน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย แล้วไปไงต่อ ไม่เคยกิน บาร์บีคิวหมูที่ไหนที่ดีขนาดนี้มาก่อน